สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเปิดถุง Shopping ของลดราคากันนะคะ ชิ้นแรกก็เป็นชุดว่ายน้ำนะคะ สายข้างเดียวนะคะของ H&M ก็ลดราคาเหลือแค่ 7 เหรียญเองนะคะ เราก็รีบฟาดมาเลยค่ะ <laughs> แล้วก็เป็นเซตเข้ากันนะคะ บิกินี่สีขาว ตัวนี้ก็เหลือแค่ 5 เหรียญเองค่ะ ถูกสุดๆไปเลย ตัวต่อมาก็เป็นเสื้อครอปสายปาดข้างสีเมทัลลิกนะคะ ตัวนี้ก็เหลืออยู่ที่ 5 เหรียญเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเสื้อกล้ามสีส้มนะคะ ก็แขนก็จะเว้าเข้ามาประมาณนี้นะคะสองข้าง ตัวนี้ก็เหลือแค่ 5 เหรียญค่ะ มาถึงถุงของ Adidas กันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็เป็นกระโปรงนะคะ สีชมพูหวานแหววค่ะ ตัวนี้ก็มองทะลุปุโป่งไปทุกซอกทุกมุมของเราไปเลยนะคะ ก็ลดราคาเหลือที่ 29 เหรียญนะคะ ตัวนี้ลดเยอะมากค่ะ ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็ยังอยู่ที่ Adidas อยู่นะคะ ตัวนี้ก็เป็นรองเท้า sneaker ค่ะ Stan Smith นะคะ มาในโทนสีขาวดำ รุ่นนี้คนหลานอยากได้ค่ะ ก็เลยซื้อให้นางนะคะ ลดเหลืออยู่แค่ 45 เหรียญเองค่ะ จาก100กว่าเหรียญ หมดแล้วนะคะสำหรับเปิดถุง Shopping ของ Sale ของเราในวันนี้ ราคาลดกระหน่ำห้ามใจไม่ได้เลยจริงๆนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย